พระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด มอบเวลาให้กับผู้แบ่งปันในวันนี้นะคะ เรียนเชิญอาจารย์วันชัยค่ะ และสุดท้ายขออาจารย์สวัยที่จะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะคะ มอบเวลาค่ะ
ครับ ขอบคุณครับน้องอ่างที่นำเรานะครับตั้งแต่เช้านะครับและ ในทุกๆวันที่เราได้พบเจอกันสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเริ่ม พระธรรมเล่มใหม่นะครับก็คือฟีเลโมน นะครับซึ่งเป็น พระคัมภีร์ สั้นๆนะครับ พระคัมภีร์สั้นๆจะบอกว่าสั้นที่สุดนะของจดหมายฝากทั้งหมด นะของอาจารย์เปาโลนะครับ พระธรรม ฟีเลโมนนะครับซึ่งแต่เป็นพระธรรมที่ นะครับมีพลังนะครับแล้วก็เป็น จดหมายฝากนะที่มีความสำคัญ นะครับถ้าเราได้ศึกษา ถึงจุดประสงค์นะครับ ของพระธรรมเล่มนี้นะครับเพราะว่า เราจะเห็นว่า อาจารย์เปาโลนะครับเป็นคนกลาง นะเป็นคนกลางที่เชื่อมต่อ ฟีเลโมนนะซึ่ง เป็น เป็นเจ้านายนะครับหรือเป็นเจ้าของใช้คำว่าเป็นเจ้าของทาสนะครับคือโอเนซิมัสนะครับซึ่งเป็นทาส ซึ่งในสมัยนั้นความแตกต่าง ของชนชั้นวรรณะเนี่ยมีเยอะนะครับแล้วการ ที่ ชนชั้นวรรณะนี้เป็น เหตุนะทำให้เกิด นะการเหลื่อมล้ำนะทางสังคม อยู่เยอะนะครับ และ อาจารย์เปาโลเป็นคนกลาง ที่เชื่อมต่อ นะเพราะว่าโอเนซิมัสไม่ใช่เป็นเพียง ทาสนะครับ เท่านั้นนะครับแต่ยังได้ทำผิดนะครับต่อเจ้าของนะหรือเจ้านายนะคือฟิเลโมนด้วยนะ และการทำผิดนั้นก็ยิ่งทำให้ นะเกิดนะ สิ่งที่มาขวางกั้นนะหรือความเหลื่อมล้ำนะครับมากยิ่งขึ้นอีกนะหรือความขัดแย้ง มากขึ้นอีกนะ แต่ นะเปาโลนะครับ นำการเชื่อมต่อนะนำการคืนดีนะมา สู่ คนทั้งสองนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะขอการทรงนำ จากพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้พระเจ้าพระบิดาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดชำระเรา ทั้งหลายพระเจ้าให้เราเป็นภาชนะ ที่บริสุทธิ์พระเจ้าเพื่อพระองค์จะทรงใช้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เจ้าผ่านถ้อยคำของพระองค์ขอพระเจ้าเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ เจ้าสำหรับ ถ้อยคำของพระองค์พระเจ้าในทุกๆเช้าเจ้าขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเรา ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะอย่างที่ นะได้พูดถึงนะครับว่าในสมัยนั้นนะมี นะชนชั้นวรรณะนะครับแล้วก็ระบบทาสนะเป็นระบบที่ ยังมีอยู่ทั่วไปนะแล้วก็ ในท่ามกลางคริสเตียนนะครับก็มีทาสนะอยู่ที่บ้านด้วยนะครับก็คือฟีเลโมนเองนะ เรา จะเห็นถึง นะสิ่งที่จารย์เปาโลทำนะครับ หรือการเป็นคนกลางนะเชื่อมต่อ นะคนทั้งสอง นะครับ และสิ่งที่อาจารย์เปาโล ทำนั้นแสดงให้เห็นถึง สิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อเราด้วยที่พระคริสต์ทำเพื่อเรา เพราะเปาโล นะได้ อ้อนวอนฟีเลโมนนะครับ เบื้องหลังก็คือ ฟีเลโมนได้หนีไปนะครับหนีจาก อาจจะทำผิดบางอย่างนะครับหรืออาจจะขโมย นะลักขโมยของนะครับ ของเจ้านายนะคือฟีเลโมนแล้วก็หนีออกไปนะครับเพราะการเป็นทาส นะและไม่เชื่อฟังและยังทำผิดขนาดนี้นะครับ ก็สามารถเจ้านายหรือเจ้าของสามารถ เอาโทษถึงตายได้นะครับ ในสมัยนั้นนะครับดังนั้น อาจารย์เปาโลนะครับได้พบ ได้พบกับ โอเนซิมัสนะครับ แล้วก็ได้ประกาศกับโอเนซิมัสและนำเขา นะ ได้รู้จักพระเจ้านะครับแล้วมาเป็นคริสเตียน ก็ และ อาจารย์เปาโลก็ได้รู้ว่า เป็นทาสคนหนึ่งนะครับของฟีเลโมนนะครับซึ่งเป็น เพื่อนผู้รับใช้นะเป็นผู้ร่วมงาน นะของอาจารย์เปาโลนะและ อยากจะให้ นะโอเนซิมัสนั้นกลับไปนะครับกลับไป ที่โคโลสี นะครับกลับไปที่คริสตจักรที่เมืองโคโลสีนะครับซึ่งคือบ้านของ ฟีเลโมนนะได้เปิดบ้านนะเป็นคริสตจักรในบ้านนะซึ่งในสมัยนั้นก็ จะใช้บ้านนะครับทำคริสตจักร นะเป็นปกติอยู่นะก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งนี้ นะครับทำให้เราเห็น ถึง สถานภาพนะครับของคริสเตียน นะครับสถานภาพของคริสเตียน ในคริสตจักรนะครับมีความเท่าเทียมกัน นะอย่างที่บอกนะครับว่า อาจารย์เปาโลนะอ้อนวอน นะครับขอฟีเลโมนนะครับที่จะ รับโอเนซิมัสกลับเข้าไป นะครับกลับเข้าไป นะไม่ใช่เพียงแต่ กลับเข้าไปเป็นทาส นะครับแล้วก็ให้อภัยเขาในสิ่งที่เขาทำผิดและหนีไป เท่านั้นนะแต่ให้รับเขาในฐานะพี่น้อง ในพระคริสต์นะ นั่นคือ ถ้าไม่ใช่โดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าแล้วนะครับ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นยากนะโดยเฉพาะในสมัยนั้นนะครับที่ ทาสนะครับและยังทำผิดต่อนายซึ่งนายเอาโทษได้ถึงตายเลยนะครับ จะให้รับกลับเข้ามานะครับแล้วก็มาไม่ใช่ อยู่ในสภาพทาส นะแต่ว่ามาในฐานะพี่น้อง นะในพระคริสต์นั่นเอง สิ่งนี้ทำให้เห็นนะครับว่า จาเปโลนะครับ อ้อนวอนนะครับแล้วก็เป็นคนกลางนะเหมือนกับพระเยซูนะครับที่เป็นคนกลาง นะครับที่อ้อนวอนพระบิดานะเพื่อเรานะให้ ยกโทษ ความบาปของเรานะครับหรือ ของโอเนซิมัสนะครับแล้วก็ ให้โอเนซิมัสและ ได้คืนดีนะครับได้กลับไป ที่ บ้านของฟีเลโมนนะครับนั่นก็คือ พระเยซูก็ต้องการให้เรากลับไปคืนดีกับพระบิดา นั่นเองนะครับและ เราจะเห็นว่า อาจารย์เปาโลบอกว่า เขาจะจ่ายหนี้แทนนะครับอาจารย์เปาโลบอกจะจ่ายหนี้แทนโอเนซิมัส นะครับ ที่ได้ทำผิดแล้วก็ อาจจะหมายถึงซื้อทาสนะซื้อความเป็นทาส นั่นเองนะครับ นั่นก็เราเห็นว่าพระคริสต์ก็ได้ นะจ่ายหรือไถ่บาปเราทั้งหลาย นั่นเองนะครับนั่นก็ เราขอบคุณพระเจ้านะครับเราต้องเป็นเหมือนโอเนซิมัสนะที่กลับมาหาพระเจ้า นะผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเรานะครับแล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระองค์นะ ซึ่งโอเนซิมัสก็ นะกลับมานะแล้วอาจารย์เปาโลบอกว่า ไม่ได้กลับมาแบบเดิมนะแต่ว่าจะเป็นพระพรจะเป็นประโยชน์กับฟิเลโมน นะมากกว่าเดิมอีก นั่นคือนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะเป็นเบื้องหลังของพระธรรม ตอนนี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะวันนี้อยากจะให้ชื่อเรื่อง ขอตั้งชื่อเรื่องนะครับ ในวันนี้ว่าการแสดงความชื่นชมยินดีนะครับ ต่อเพื่อนร่วมงาน ชื่อเรื่องในวันนี้นะครับ การแสดงความชื่นชมยินดี ต่อเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนผู้รับใช้ ก็ได้นะ แอล หนึ่งข้อหนึ่งครับ แอล หนึ่งข้อหนึ่ง สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราวันนี้นะเป็นคำนำนะครับของจดหมายฉบับนี้นะครับซึ่ง สิ่งที่พระเจ้า นะให้เราได้เห็น นะ หรือตรัสกับเรานะประการที่หนึ่งก็คือ เราควรชื่นชมนะและให้เกียรติ ทุกอวัยวะในพระกาย เราควรชื่นชม และให้เกียรติ ทุกอวัยวะในพระกาย ในข้อที่หนึ่งนะฟีเลโมน นะข้อหนึ่ง นะฟีเลโมนมีอยู่บทเดียวนะครับนั่นก็คือฟีเลโมน นะข้อหนึ่ง จากเปาโลผู้ถูกจองจำ อยู่นะเพื่อพระเยซูคริสต์ และทิโมธีน้องของเรา นั่นหมายถึงว่าจดหมายนี้เขียนในนามของ จารย์เปาโลนะครับและทิโมธี นะถึงฟีเลโมนนะเพื่อนร่วมงาน ที่รักของเรา นะและ อัฟเฟียนะครับน้องสาว นะซึ่งอัฟเฟียน่าจะน่าจะเป็นภรรยา นะภรรยาของฟีเลโมนนะครับส่วนอาคิปัส นะผู้เป็นเพื่อนทหารด้วยกันกับเราน่าจะเป็นลูกนะครับ น่าจะเป็นลูก เพราะว่า งานทักทายนี้นะครับจดหมายนี้ถึง สามคนนี้นะครับและถึงคริสตจักรที่อยู่ในบ้านของท่าน นั่นเราจะเห็นว่าจดหมาย ของอาจารย์เปาโลนะครับก็ จะให้เกียรติ นะครับแล้วก็ชื่นชมยินดีนะครับกับฟีเลโมนนะเพื่อเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับให้เกียรติภรรยาเขานะว่าเป็นเหมือนน้องสาวของอาจารย์เปาโล นะครับรักเล่นดู นะครับ เป็นเหมือนน้องสาวนะแล้วก็ อาคิปัสนะครับว่า เป็นเพื่อนทหารนะครับรับใช้ด้วยกันนะแสดงว่าอาคิปัสก็อาจจะเป็น นะ ผู้นำคนหนึ่งนะครับในคริสตจักรที่ อยู่ในบ้านนะครับที่เราเชื่อว่าเป็นคริสตจักรโครินธ์นั่นเองคริสตจักรโคโลสีนะครับ นั้น การให้เกียรตินะการชื่นชม สิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่ เราควรจะนะ เป็นชีวิตของเรานะการชื่นชมหรือให้เกียรติทุกอวัยวะในพระกาย นะเพราะทุกคน นะมีความเท่าเทียมกัน นะเราเห็นว่าในพระธรรมตอนนี้นะเป็นการ สลาย นะความแตกต่างของชั้นวรรณะนะของเอ่อ ที่พระคัมภีร์บอกว่าไม่ว่าเป็นทาสเป็นไทนะ จะมั่งมี นะหรือจะเป็น คนยากจนในฐานะก็ตามนะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นกรีกเป็นยิวนะครับเชื้อชาตินะทุกอย่างนั้น นะเมื่อได้อยู่ในพระคริสต์ได้บังเกิดใน พระคริสต์แล้วนะครับทุกคนก็ นะเท่าเทียมกันนะเป็นอวัยวะในพระกาย ของพระเจ้านะนั่นคือ สิ่งที่ นะทำให้เรา ควรจะ ชื่นชมและให้เกียรตินะโดยเฉพาะการเป็นเพื่อนร่วมงานนะทำงานร่วมกัน บอกไม่มีใครสมบูรณ์นะครับทุกคนมีความอ่อนแอ แต่เราก็ นะไม่ยกหรือไม่ตำหนินะหรือไม่ ทำให้ นะเกิด ความขัดแย้งนะครับแต่เราควรจะ ชื่นชมนะครับหรือเชื่อในส่วนดีของเขานะครับและให้เกียรติ นะทุกอวัยวะในพระกาย นะครับเราจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นนะในจดหมายฝากอยู่เสมอนะครับ โดยเฉพาะในจดหมายฝาก ฉบับนี้นะครับก็ อาจารย์เปาโลนะเราจะเห็นว่าเขียนจดหมายนะเพื่อ ที่จะโน้มน้าวนะครับแล้วก็เพื่อที่จะ ชักจูงนะครับให้ ฟีเลโมนนะครับยอมรับ นะครับสิ่งที่เขาขอร้องนะครับคือ นะเป็นสิ่งที่ยากนะครับที่ขอร้องให้ ทาสนะที่ทำผิด นะต่อนายนะและหนีไปด้วยนะ กลับคืนมานะแล้วก็ไม่ได้คืนมา เป็นทาส นะในฐานะทาสเท่านั้นนะแต่ในฐานะพี่น้องในพระคริสต์นะ นั้น เราควรจะชื่นชมยินดีและให้เกียรติทุกอวัยวะในพระกายนะเพราะว่า นะเราทุกคนนะเท่าเทียมกันในพระคริสต์นะครับ และ สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรานะครับประการที่สองนะครับ แอล หนึ่งข้อสอง นะครับ แอล หนึ่งข้อสองเราควรเปิดบ้านนะ ครับผู้เชื่อนะครับโดยเฉพาะคนที่เติบโตแล้วนะหรือ เป็นผู้นำเป็นพี่เลี้ยง นะครับ เราควรจะเปิดบ้านนะหรือที่ทำงานของเรา ให้เป็นพร ในการก่อสร้างพระกาย แอล หนึ่งข้อสอง นะครับเราควรจะเปิดบ้าน นะหรือใช้ที่ทำงานนะเป็นพระพร นะในการ ก่อสร้างหรือเสริมสร้างพระกาย นะเราเห็นว่า ในตอนท้ายของ ข้อที่สองนะบอกว่า และคริสตจักรที่อยู่ในบ้านของท่านนะ ดังนั้น ฟีเลโมนนะครับน่าจะเป็น ผู้นำนะครับหรือเป็นผู้ปกครองนะครับในคริสตจักรนะ ที่โคโลสีนะครับซึ่ง ฟีเลโมนอยู่ที่นั่นนะครับและได้เปิดบ้าน ของท่านนะที่จะเป็นที่สามัคคีธรรมให้พี่น้องผู้เชื่อนะครับเข้าไป สามัคคีธรรมร่วมกัน นะครับนั้นก็ นะก็เตือนเรานะครับหรือว่า ทำให้เรานะตระหนักถึงว่า นะบ้านของเรานะที่ทำงานของเรา นะหรือทุกที่ที่ นะอยู่ในการ นะอยู่ในอำนาจของเราเราควรจะเปิดออกนะเพื่อให้ผู้เชื่อนะครับหรือเป็นจุดประกาศ ก็ตามนะครับนำเพื่อนบ้านนำคนที่อยู่แถวนั้นนะครับ มานะได้มีโอกาสนะเสริมสร้างนะ ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า นะนั่นคือ นะสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งคริสตจักรร่มเกล้านะครับก็ นะเน้นในเรื่องของ เซลล์กรุ๊ปนะครับซึ่งนะจำนวนคนนะไม่จำเป็นต้องมากมายนะแค่มี นะ สองคนขึ้นไปนะครับก็ ใช้ได้แล้วนะครับก็คือเรามีโอกาสได้ ใช้เป็นที่ประกาศนะครับหรือว่าเลี้ยงดู นะครับผู้เชื่อที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับมีโอกาสใช้เวลาเป็นพระพร ในการอธิษฐานในการแบ่งปัน ก็ตามนะครับ นั่นก็ขอสิ่งนี้นะที่อยู่ในใจ ของเรา คุณพระเจ้า แอล หนึ่งข้อสาม แอล หนึ่งข้อสามนะ เราควรเป็นคนกลางนะที่เชื่อมต่อทุกอวัยวะในพระกาย แอล หนึ่งข้อสาม เราควรเป็นคนกลางนะที่เชื่อมต่อทุกอวัยวะในพระกาย เราจะเห็นว่าในข้อสาม นะฟีเลโมนข้อที่สามนะ ขอพระคุณนะครับและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรานะและจากพระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับ ท่านทั้งหลายเถิด นะก็เป็น นะคำ นะที่คำอวยพรนะครับที่เราพบเจอนะอยู่บ่อยครั้งนะหรือแทบจะทุกครั้งในจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลนะ คำว่า ขอพระคุณนะครับกับขอสันติสุข นะถ้าเรา นะพิจารณานะจะเห็นว่าคำว่าสันติสุขนะครับชาโลมชาโลมนะเป็นคำทักทาย นะครับเป็นคำอวยพรนะครับเมื่อ ชาวยิวเจอกันนะครับชาโลมชาโลม สันติสุขนะส่วนพระคุณ นั้นเป็นคำ นะของชาวกรีกนะครับที่ชาวกรีกนิยมใช้นะครับ ขอพระคุณของพระเจ้าอยู่กับท่านนะครับนั่นก็คือ อาจารย์เปาโลนะ ก็ ตระหนักสิ่งนี้นะครับเลย นะใช้ทั้งคำทักทายของกรีกนะครับและ ของยิวนะครับในจดหมายของท่านนะเพราะว่าท่านได้เป็นคนกลางนะเป็นคนที่ นะ เชื่อมต่อนะกรีกและยิวนะว่า กรีกกรีกก็คือชาวต่างชาตินั่นเองนะครับซึ่งสมัยก่อนยิวกับต่างชาติ นะโอ้ นะขัดแย้งกันนะครับเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันแต่เมื่ออยู่ในพระคริสต์แล้วนะทุกคนเป็น นะลูกของพระเจ้านะมีสถานภาพ นะเท่าเทียมกัน นะครับ นั่นก็ นะเราควรเป็นคนกลางนะเชื่อมต่อ ทุกอวัยวะในพระกาย ถ้าเราเห็นในพระธรรมฟีเลโมนนะจะเห็นว่านะจดหมายนี้นะครับก็ นะ อาจารย์เปาโลเป็นคนกลางนะครับที่จะเชื่อมต่อ นะฟีเลโมนซึ่งเป็นนายทาสนะครับแล้วก็ โอเนซิมัสนะซึ่งเป็นทาสและทำผิด สิ่งนี้ขอพระเจ้านะที่จะ สอนเราและเตือนเรานะและสิ่งสำคัญก็คือ นะ อาจารย์เปาโลนะได้ นะทำให้นะหรือว่านำโอเนซิมัสนะ ได้กลับใจนะเชื่อพระเจ้าและยังมีความรับผิดชอบ นะที่จะให้โอเนซิมัสเนี่ยเข้าสู่คริสตจักร นะคือกลับไปที่บ้านนะครับของ ฟีเลโมนนะให้เขาเข้าสู่คริสตจักรที่นั่นนะครับ การให้รับการเลี้ยงดูจากคริสตจักรที่นั่นนะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะขอพระคำในวันนี้นะครับที่จะเป็นพระพรกับเราทั้งหลายทุกคนนะครับ เจ้าอวยพรครับ
เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงเปิดเผยให้กับ เราได้เห็นถึงความลึกและความกว้างในพระวจนะคำของพระเจ้า ถ้าเราอ่านแบบผ่านๆเผินๆนะคะ เราอาจจะเหมือนว่ามันเป็นปกติไม่มีอะไร ลึกซึ้งหรือซับซ้อนนะคะ แต่เมื่อท่านอาจารย์ปัญชัยได้มาแบ่งปัน เป็นพระพรอย่างมากมายเลยนะคะ ที่เราจะแสดงความชื่นชมยินดีต่อเพื่อนร่วมงาน ให้เกียรติทุกอวัยวะในพระกายร่วมกัน สลายความแตกต่างของชนชั้นออกไปนะคะ และขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ นำเราเข้าสู่กระบวนการ แผนงานของคริสตจักรนะคะ ในทุกๆวันพุธ ซึ่งสอดคล้องกับเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ที่จะมีการเปิดบ้านหรือที่ทำงานให้เป็นพร เสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้เป็นจุดประกาศนะคะและขอบคุณพระเจ้าที่เราทุกคนจะเป็นคนกลางที่เชื่อมต่อทุกอวัยวะในพระกายนี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับข้อสามนะคะ ขอพระคุณ เป็นคำขอบคุณของ ชาวกรีกนะคะ และสันติสุขเป็นของพี่น้องชาวยิวได้มาผสมผสานกันนะคะ เป็นคำอวยพรขอบคุณขอบคุณสำหรับความลึกซึ้งใน พระคำของพระเจ้าที่เปิดเผยให้กับเราทุกคนในเช้าวันนี้และสุดท้ายนะคะ ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์สวัยนะคะ ที่จะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าค่ะ อธิษฐานเผื่อคุณพ่อวันด้วยนะคะ
ขอบ ครับผม
ค่ะ
ขอบขอบขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้ไอฐานปลุกรุ่งอรุณพี่น้องเราได้มาอยู่ร่วมกันนะได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้านะครับ แล้วได้มีโอกาสได้อธิษฐาน และสำคัญคือได้มีโอกาสฟังพระวจนะคำของเจ้าจริงๆผมก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเนื้อหาของฟีเลโมนถึงแม้ว่าจะสั้นก็ ก็จริงนะครับแต่ในความหมายครับมันเป็นเรื่องของผูกพันเรื่องของคริสตจักรทีเดียวนะครับท่าที ที่ สำหรับเราดูแลคนใหม่ต้อนรับคนใหม่เอาใจใส่คนที่กลับใจใหม่ บังเกิดใหม่แล้วนะโดยการต้อนรับเขา ในท่าทีเป็นที่เป็นพี่เป็นน้องนะนะครับในอาจจะรากพื้นฐานนี้อาจจะเป็น เอ่อเป็น เป็นลูกน้องเป็นทาสนะนะครับเป็นคนใช้ แต่เมื่อมาเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วนะครับแล้วประวัติอาจจะเป็นคนหิ หัวขโมยนะครับแต่เมื่อกลับใจใหม่แล้วบังเกิดใหม่แล้วและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะครับโดยที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าคืออาจารย์เปาโลและติโมธีนะรับรองนะ ดังนั้นเมื่อเข้ามาสู่คริสตจักรพี่น้องให้ ให้เราต้อนรับดูแลเอาใจใส่นะครับ เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องนะครับ เราจะไม่รังเกียจเดียดฉันเลยนะครับทำให้นึกถึงคริสตจักรเหนือเกล้าของเรานะ นะครับขอบคุณเจ้าเรามาถูกทางนะครับที่เราผูกพันกันด้วยความรักของพระเจ้าเราไม่มีชนชั้นนะครับไม่ถือบรรดาศักดิ์หรือใครจะเป็น อดีตเป็นอย่างไรนะครับแต่เมื่อมาสู่ในครอบครัวของพระเจ้าแล้วนะครับ ติด ติดตามพระเยซูบังเกิดใหม่นะครับเราเป็นคนใหม่ชีวิตใหม่แล้วเราเริ่มต้นกับพระเจ้านะครับเราให้เกียรตินะครับต้อนรับกันและกันพี่น้องให้เราขอบคุณเจ้าร่วมกันนะครับ พระเจ้าบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่ได้ย้ำเตือนเราทั้งหลายในการดูแลเอาใจใส่พี่น้องของเราในคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าโดยที่เราไม่คำนึงถึงอดีต ที่ผ่านมาพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าแต่เราเห็นวันนี้เป็นวันที่เราเป็นคนของพระองค์พระองค์เจ้าข้าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เราให้เกียรติกันและกันเอาใจใส่ดูแลปฏิบัติกันและกันข้าแต่พระเจ้าเพราะว่าพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นสันติสุขของเราพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงรื้อกำแพงระหว่างฝ่ายต่างๆพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าในความแตกต่างให้ออกไปหมดสิ้นพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นบริบทพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาไม่ว่าเรื่องเพศพระเจ้าข้าแต่บัดนี้พระองค์ทรงรื้อหมดหมดแล้วและทรงผูกพันเราให้เป็นคนหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์เพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์รับใช้ปฏิบัติพระองค์เริ่มต้นในคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าเรียนรู้และในการที่ขยายออกไปในการทำกลุ่มเซลล์และปฏิบัติพระองค์ที่จะให้เจริญขึ้นต่อไปพระองค์เจ้าข้าวันนี้ขอพระคุณความรักและสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ดำรงเหนือท่ามกลางพี่น้องทุกคนในการดำเนินชีวิตวันนี้ให้เขาประสบความสำเร็จโดยพระคุณอัศจรรย์ของพระองค์ซึ่งเป็นพระคุณที่เหนือธรรมชาติและพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงทำกิจที่เหนือธรรมชาติในชีวิตของเราเราจะไม่มีผู้ใดขาดแคลนเลยและเราไม่มีจะไม่มีผู้ใดที่จะ ที่จะเศร้าใจเลยแต่เราจะมีความชื่นชมดีๆในพระองค์เพราะพระองค์ประทับอยู่กับเราวันนี้และขอพระคุณความรักของเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องวันนี้ให้ประสบความสำเร็จ ตลอดวัน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าและข้าพระองค์รำลึกถึงอาจารย์วันพระองค์เจ้าข้าผู้รับใช้ของพระองค์ซึ่งท่านรับการผ่าตัด มะเร็งพระองค์เจ้าข้าในลำไส้เราขอขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาและบัดนี้ขอพระอาจารย์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ปกป้องรักษาคุ้มครองท่านและทำลายบรรดาเชื้อร้ายทั้งหลายที่อยู่ในร่างกายของท่านและอวยพรให้ท่านกลับคืนสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันพระเจ้าค่ะอวยพรแม่นิดน้องอาจารย์หนุ่ยและหมอแปะพระเจ้าค่ะพระเจ้าและตลอดจนผู้ที่มีส่วนร่วมในการดูแลอาจารย์วันพระเจ้าค่ะประทานกำลังเรี่ยวแรงกับเขาขอพระคุณความรักของพระองค์อยู่ท่ามกลางพี่น้องผู้รับใช้และทุกคนพระเจ้าค่ะในการที่จะอวยพรผู้รับใช้ของพระองค์เราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
อาเมน ค่ะวันนี้เลสิตตาข้างซ้ายใช่ไหมคะอาจารย์ ที่ฐานคืออาจารย์สวัยนะคะ วันนี้เลสิตตาด้านซ้ายนะคะจะอวยพรอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้วันนี้ผมไป หมอนัดทำเลเอ่อเอ่อ ยิงเลสิตนะ
เลเซอร์
เลเซอร์เลเซอร์นะครับ ที่ตาข้างขวาตาข้างขวา